สวัสดีครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับเรื่องการปลูกมะละกอนะครับ แล้วก็เป็นเคล็ดลับในการตัดต้นมะละกอนะครับแล้วก็การเก็บกิ่งนะครับต้นที่เขาขึ้นจากโคนเนี่ยนะครับเอาไว้เพื่อนะครับให้ผลดกนั่นเองนะครับดูนะครับ ต้นนี้นะครับผมจะถ่ายห่างๆนิดนึงนะครับต้นนี้นะครับ เป็นต้นพันธุ์ Red Lady นะครับที่สมบูรณ์มากนะครับดูโคนต้นนะครับเห็นไหม โคนต้นเนี่ยทำไปถึงสมบูรณ์แบบนี้นะครับผมจะใช้เนี่ยเห็นน้ำดำนี่คือกากกาแฟนะครับแต่ก็มีเชื้อรา มีอะไรผมก็ใช้จุลินทรีย์ราดอยู่นะครับ แล้วผมก็จะใช้เป็นพวกใบไม้แห้งนะครับ ใบไม้แห้งนะครับใบของเขาเองนะครับแล้วก็เศษหญ้าเศษฟางนะครับแล้วก็มูลควายนะครับมูลควายป่นๆแห้งๆผมจะเอามาใส่ไว้นะครับกองดินตรงนี้ก็คือเป็นดิน ผสมมูลควายนะครับผสมแกลบนะครับเทออกจากตะกร้าผมก็เอามาวางไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีพวกเศษ หัวปลาไส้ปลานะครับเศษอาหารเราสามารถมาขุดฝังได้นะครับเห็นไหมครับว่าต้นพันธุ์เขาใหญ่มากนะครับแล้วต้นนี้เขางามมากนะครับเขาสูงนะครับเขาสูงเกินไปนะครับลมที่สวนผมค่อนข้างแรงผมก็เลยรอให้เขาเนี่ยนะครับเนี่ย แตก ต้นแขนงขึ้นมานะครับ ต้นแขนงที่เขาแตกขึ้นมานะครับผมจะเลือกต้นที่เขาแตกล่างสุดเนี่ยเอาไว้นะครับต่อให้เขาโค้งงอยังไงผมก็ไม่ตัดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับเขาจะแตกจากโคนแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม แขนงต้นใหม่ที่แตกจากโคนแบบนี้นะครับเขาจะงามดีมากนะครับเห็นไหมดูลำต้นเขานะครับเนี่ยเขาจะล่ำเห็นไหมครับถึงเขาจะโค้งก็ไม่เป็นไรครับ พอเขาสมบูรณ์นะครับเขาล่ำดีเนี่ยน้ำเลี้ยงขึ้นไปดีนะครับก็จะส่งผลให้ ผลดกนั่นเองนะครับ ผมจะเก็บไว้นะครับ ถึงโค้งเราก็สามารถใช้เชือกเห็นไหมครับเนี่ยผมจะใช้เชือกนะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นเชือกไหมครับผมจะล้างเอาไว้นะครับคอต้นเพื่อที่เวลาลูกเขาติดเยอะๆน้ำหนักเยอะเขาจะได้ไม่หักลงไปนะครับล้างเอาไว้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับเห็นไหม ฝั่งนี้ก็ล่ำเห็นไหมครับ ล่ำขึ้นไปแล้วเขาก็จะติดผลดกเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเยอะเลย เนี่ยครับนี่คือเคล็ดลับของการที่เราจะเอากิ่งไว้นะครับเอาต้นพันธุ์ใหม่ไว้เห็นไหมครับ เนี่ยดูลำต้นเขานะครับ ต้นแข็งแรงนะครับมันเกิดจากการดูแลเกิดจากการบำรุงของเรานะครับผมปลูกแบบปลอดสารเคมี 100% นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับหลักๆเลยก็มูลควายนะครับเศษหญ้าเศษฟางเศษอาหารนั่นเองนะครับ ก็ ต้นท่านใดที่ปลูกมะละกอแล้วต้นสูงใหญ่นะครับเกินไปก็ดูนะครับถ้ากิ่งนะครับในแขนงเขาแตกแล้วนะครับอันล่างสุดเนี่ยเก็บไว้เลยแล้วเราก็สามารถตัดด้านบนได้นะครับพอตัดด้านบนปุ๊บเนี่ยแขนงด้านล่างเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะงามขึ้นไปเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเทคนิคง่ายๆนะครับก็ตอนนี้ผมได้แขนงไว้เนี่ยหลักๆคือ1นะครับ1แล้วก็2นี่ครับ2แค่เฉพาะ2แขนงนี้นะครับ ลูกก็น่าจะประมาณเกือบ100 โลแล้วนะครับนะเพราะลูก1กิโลแน่นอนนะครับ1กิโลกว่าส่วนแขนงเล็กๆพวกนี้นะครับเนี่ยเล็กๆพวกนี้ก็ เนี่ยครับถ้าเขาไม่งามเนี่ยครับเราก็สามารถหักเขาออกได้นะครับแต่ทีนี้เขาติดผลผมก็ปล่อยไปฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับต้นเดียวได้แขนงอยู่ประมาณ ที่ได้ผลนี่ก็อยู่ประมาณ4แขนงแล้วนะครับ4ต้นแขนงแล้วนะครับ ผลนะครับ เราปลูกแบบธรรมชาติเนี่ยนะครับ จะอร่อยนะ อร่อยแบบทานได้แบบ ได้รสของธรรมชาติจริงๆ 100% นะครับรสของดั้งเดิมของเขาเลยนะครับ เราไม่ใช้ปุ๋ยเร่ง เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ผิวอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเราทานเองไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ต้นนี้เป็นเนื้อสีเหลืองๆนะครับ ออกเหมือนฟักทองนะครับ ก็มาทำคลิปให้ดูชัดๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าควรเก็บ แขนงต้นที่ออกจากด้านล่างสุดเนี่ยควรเก็บไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ถึงเขาจะโค้งผมก็ไม่เอาออกเห็นไหมครับ บางท่านอาจจะเห็นว่าโค้งกลัวหักตัดออก แต่ผมไม่เอาออก ถ้าเกิดจากข้างล่างสุดเนี่ยผมเอาไว้เลย เพราะว่าต้นเขาจะสมบูรณ์เหมือนแม่เขาเลยนะครับ นี่คือสำคัญเลยนะ เขาจะสมบูรณ์เหมือนแม่เขาเพราะว่า เขาจะขึ้นจากรากเลยนะครับ โคนเนี่ยนะครับรากน้ำเลี้ยงจะขึ้นได้ดีมากนะครับ ผลจะดกแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็ นำสาระมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ สวนฝนเป็ดเกษตรปลอดสารนะครับ สวนผมตั้งอยู่ที่ตำบลวังหมันอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านใดอยากมาเที่ยวชมพูดคุยศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ มาอุดหนุนนะครับ ก็สั่งได้นะครับ มีมูลควายนะครับจำหน่ายมูลควายแห้งๆเก่าๆก็สั่งได้นะครับ มารับเองกระสอบละ60 บาทนะครับ เป็นกระสอบปุ๋ยนะครับ ก็มีผักมีผลไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ พื้นที่ไม่เยอะแต่ปลูกเพื่อ นะครับศึกษานะครับ เผยแพร่ความรู้นะครับ ทดลองศึกษานะครับปลอดสารเคมี 100% นะครับ ก็ ท่านใดอยากมาเที่ยวก็ search Google Map ได้เลยนะครับ สวนฝนเป็ดเกษตรปลอดสารนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ